สวัสดีครับวันนี้มาพบกับ Arm Channel เหมือนเดิมนะครับผม วันนี้มาพบกับผมอีกแล้วใน Far Cry จำได้นะครับคติเดิมครับหนึ่งฐานหนึ่งเสาไฟนะครับผม วันนี้จะไปทางนู้นกันเลยครับ นู่นไกลๆเปิดเสาไฟด้วยเสาไฟอยู่ใกล้กว่าแต่เราจะไปบุกฐานก่อน เพื่อไม่ให้เกินการเสียเวลาไปเลยครับผม ว้าไปถึงตรงนู้นดีกว่า มาต่อกันเลยนะครับผม หลังจากที่ผมเดินมาทางนี้นะ คนเฝ้าทางเยอะมากเลยนะอาจจะเป็นฐานใหญ่ก็ได้ มาตรวจกันเลย โอ้ฐานไม่ใหญ่ฐานไม่ใหญ่โอ้สู้ได้สู้ได้อยู่ ฐานไม่ใหญ่มากฐานไม่ใหญ่มากสู้ได้สู้ได้ สู้ได้อยู่ ฐานมันไม่ได้ใหญ่มากเกินกำลังที่กูจะสู้ มานี่เร็ว เด็กดีมานี่ ไปเร็ว มาแล้ว มีแจ้งคนหรือเปล่าแค่นั้นแหละ รีบปิดสัญญาณเร็วๆจะได้ปล่อยหมี ปิดสัญญาณปิดสัญญาณปิดดิ ปิดแล้วปล่อยหมีแม่งเลยวิ่งแล้วครับวิ่งแล้ว ยังไม่มีคนเห็น ยังไม่มีคนเห็น ปล่อยหมีแล้วตายแน่พวกมึง ไม่ใช่ป่ะ ไหนนะ ไหนใช่เปล่าไหนอีก ไหนใช่ไหม ไหนใช่ป่ะ อะไรอีกจบมา โอ้ทำไมจบง่ายอย่างนี้วะ แป๊บเดียวเองอ่ะ โอ้ไม่มันเลย โอ้ยมันเอาเราลงว่ะเออ โอ้สายช่วยชีวิตมึงนะเนี่ย อย่าเพิ่งน้องน้องอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง เฮ้ย โกรธใครมา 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 น้องอย่าเพิ่งน้อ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 งฟังพี่ก่อน พี่มีคำอธิบายกับน้องได้น้อง วุฒิศักดิ์ช่วยได้น้องอย่า โอ้ยแค่นี้เอง ในที่สุดก็จะได้เปิด หอคอยสักที ทำไมคลิปนี้เหมือนจะไม่ยาวเลยวะ เหมือนผมเล่นแป๊บเดียวอ่ะ แต่ก็ช่างมันเสร็จก็เสร็จไป สบาย ยิ่งไม่สบายอยู่ยิ่งได้มาอัดคลิป มา เก็บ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  โหเงินเยอะซะด้วย เก็บของขายของด้วย ขายไป3 บาท ซื้อแม็ก เสร็จแล้วไปกันเลย ไปเสาไฟกันเลยครับผม ไปกันเลย โอ้ยในที่สุดก็ถึงสักทีกว่าจะถึงตกภูเขาเกือบตาย โอ้ยมาขึ้นนี้เลย เฮ้ย ไม่ย่อท้อต่อความยากลำบาก ลูกเสือ เฮ้ย เสียงใครว่าขี่รถไปรถมาเดี๋ยว ลงไปฆ่าเดี๋ยวรอพี่ก่อนแป๊บนึง ใครวะ เสียงมันเหมือนจะฆ่ากันนะครับ เอ้ยเสียงยิงปืนว่ะ ใครวะ แป๊บนึง ขึ้นใจก่อนเดี๋ยวลงไปเคลียร์ด้วยเดี๋ยวลงไปเป็นเพื่อน แป๊บนึงเล่นใจก่อน เฮ้ย มาผิดทางไหมวะ เดี๋ยวก็ไปเดี๋ยวไปเป็นเพื่อน เล่นเสร็จแป๊บนึง แป๊บเดียวบอกว่าแป๊บ เดียวเข้าใจไหมแป๊บเดียวอ่ะ ทางนับวันนับวันยิ่งยากเลย ยังไงต่อวะ นี่ อ้าว ตอนไหนจะถึงสักที นี่ ขึ้นแล้วฟังฟัน มีแสงลำไรอยู่ข้างหน้า ขึ้นมาแล้ว ไปเลยครับ เนี่ย ปีใหม่ คิดอะไรใหม่เกิดใหม่เลย เนี่ยตรงนี้ยังไม่ไป ตรงนี้ก็ยังไม่ไป ตรงนี้ก็ยังไม่ไปทำไมมีแต่ตรงไม่ไปวะ level up ไหม โอ้ up หรือเปล่า เวลไม่ up ก็ขอลาไปด้วยคลิปนี้นะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขในวันปีใหม่นะครับ บ๊ายบาย